วันนี้ เป็นวันที่ 20 เดือนนี้มี 28 วัน เวลาล่วงเลยผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราจะเป็นผู้รู้ ผู้เข้าใจในธรรมะ ธรรมะ ยังไม่ได้พ้นโลก เพราะยังมีเรา ยืนอยู่ต่อหน้าธรรมะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นธรรมะ ที่ใดก็ตาม หากเราเป็นผู้ให้ ธรรมะ โดยมานะ คือการเอาธรรมะมาเป็นเครื่องประดับตน ไม่ใช่เครื่องสะสม เพราะฉะนั้นบุคคลบางพวกกล่าวธรรมะ ด้วยถ้อยคำที่หวาน อ้างพระสูตร อ้างวิถีจิต อ้างขันธ์ทั้งห้า แต่ในใจยังแอบกระซิบว่า เราเข้าใจธรรมะมากกว่าเขา เราลึกกว่าเขา เราเห็นถูกกว่าเขา เพราะฉะนั้นธรรมะนี้ยังไม่ได้พ้นโลก เพราะยังมีเรายืนอยู่ต่อหน้าธรรมะ ถ้าใครบอกว่าใครเป็นผู้รู้ แสดงว่าผู้นั้นยังไม่พ้นโลก แต่ถ้าผู้ใดเป็นผู้รู้และผู้เห็นแล้ว เขาจะไม่บอกว่าตัวเองเป็นผู้รู้ แสดงว่าผู้นั้นยังไม่ได้เป็นผู้ที่พ้นโลก ถ้าเราบอกว่าเราเป็นผู้รู้ธรรมะ ผู้เห็นธรรมะ แสดงว่าผู้นั้นยังมีเราอยู่ ยืนอยู่ต่อหน้าธรรมะ ทุกวันนี้ครูบาอาจารย์จะถูกลูกศิษย์ตั้งชื่อให้เป็นพระอริยะ เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเราเองก็เหมือนกัน ใครจะเป็นพระอริยะอรหันต์ก็แล้วแต่ดอก ทุกอย่างรู้ด้วยจิต รู้ด้วยใจ การฝึกฝน อบรมดีแล้วจนเข้าถึงเห็นมรรคญาณและผลญาณ เราก็ไม่ต้องอยากให้ตัวเองเป็น ตั้งชื่อให้ตัวเองดอก แม้แต่ชื่อยังเป็นนามสมมุติ ถ้าอาตมาจะบอกว่า ระหว่างขันธ์ห้าในหนึ่งอารมณ์ เมื่อมีผู้ฟังกล่าวชมเรา จำไว้ ฟังให้ดีนะแม่ชีนวล เรื่องนี้ดีมาก เมื่อมีผู้กล่าวคำชมเกิดเวทนาเป็นสุข นี่ขันธ์ห้าทำงานแล้วดิ สัญญาจำว่าเขายกย่องเรานี่ นี่สัญญาเริ่มจำแล้ว สังขารก็เริ่มปรุงว่าเราเก่ง วิญญาณรับรู้อารมณ์ เหมือนกับลูกศิษย์ตั้งชื่อให้อาจารย์ว่าเป็นพระอริยะ พระอาจารย์ก็ต้อง ทำตัวให้เหมือนพระอริยะได้ป่าเพราะเขาตั้งชื่อให้แล้วเด้ เราจะเป็นคนตลกโปกฮาไม่ได้ต่อไป ลูกศิษย์ตั้งชื่อให้ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็ต้องวางตัวให้เป็นได้ป่า หนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นอย่ากลายเป็นผู้รู้ เป็นผู้ที่หลุดพ้นจากสังสารวัฏไม่เป็นผู้รู้จึงจะเป็นผู้ที่หลุด ผู้ที่ตัวเองบอกว่าเรายังเป็นเราเห็นแล้วเราเป็นแล้วแสดงว่าคนนั้นยังมีเรา ตรงนี้เองถ้าไม่รู้ทันอัสมิมานะจะซ่อนอยู่เบาๆว่าเราเป็นผู้แสดงธรรมนะ อาตมาพูดอย่างนี้อาตมาจึงไม่ได้เป็นผู้แสดงธรรมสักทีมีแต่เป็นผู้กล่าวธรรม สนทนาธรรม ทั้งที่โดยปรมัตถ์มีเพียงแค่รูปกับนามทำงานตามเหตุแล้วก็ปัจจัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันซ่อนอยู่ข้างในนั้นมันละเอียดมาก ละเอียดยิ่งกว่ามานะที่อยู่ในโลกมานะในธรรม เชื่อไหมแม่ชีนวล มานะในธรรมมีมากกว่ามานะในโลก มานะในโลกนี่เห็นง่าย อวดทรัพย์ อวดตำแหน่ง อวดวัดของฉันเป็นคนสร้างนะ อวดชื่อเสียงนะ ลูกศิษย์ลูกหาฉันเยอะนะ อันนี้มานะทางโลกเห็นง่ายมาก แต่มานะในทางดำธรรมล่ะเขาอวดยังไงอวดความว่าง อวดความไม่ยึด อวดความเข้าใจในอนัตตานี่เรียกว่าอัสมิมานะในอรูปธรรม ละเอียดลึก แล้วก็หลอกตนเองได้ง่ายมากแถมหลอกผู้อื่นตามไปด้วยทีนี้ ถูกไหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใดกล่าวธรรมเพื่อละตน ผู้นั้นย่อมเบาสบาย ผู้ใดกล่าวธรรมเพื่อยกตนผู้นั้นย่อมแบกคน หนักขึ้นหนักขึ้นแบกตัวเองนี้หนักขึ้นหนักขึ้น เพราะฉะนั้นธรรมอันกล่าวแล้ว ถ้าไม่ละผู้กล่าวธรรมนั้น ยังไม่ถึงฝั่ง ใช่ไหม ฉันกล่าวนะฉันเป็นคนแสดงนะฉันเป็นคนพูดนะ <laughs> ทางออก ในการภาวนาที่แท้จริงในขณะแสดงธรรม ให้รู้ทันเพียงว่ามีเสียงเกิดมีจิตรู้อารมณ์มีเวทนาเกิดขึ้นแล้วก็ดับ ไปฟังธรรมวันนี้สนุกมากยืดไปที่นี้ความจริงมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เราจะได้ฟังธรรมอีกในวันพรุ่งนี้ ไม่ต้องกำจัดมานะด้วยความเกลียดเพียงเห็นว่ามานะก็เป็นสังขารหนึ่งในขันธ์ทั้งห้า อันนี้อาตมาพูดถูกไหม แม่ศรีนวล ไม่ต้องกำจัดมานะด้วยความเกลียด เพียงเห็นว่ามานะก็เป็นสังขารหนึ่งในขันธ์ห้า เมื่อเห็นตามจริงว่าแม้ผู้แสดงธรรมก็เป็นเพียงกระแสเหตุและก็ปัจจัย ความเบามันจะเกิดขึ้นเอง ธรรมะมันจะไหลโดยไม่มีเจ้าของธรรมะ มีแต่ผู้อยากเป็นเจ้าของ ธรรมะ ของฉันดีของคุณไม่ดีของอาจารย์ฉันดี ทำไมไม่บอกว่าของพระพุทธเจ้าดีที่สุด แนวทางก็เหมือนกัน สุดท้ายเราก็เป็นผู้แบกได้บัดนี้แบกภาระขันธ์ห้าของตัวเองไม่พอยังแบกสังขาร ภายนอกภายในด้วยแบกสิ่งที่อยู่ภายนอกเข้ามาอยู่ภายใน ในกรณีนี้ชัดเจนมากแม่ศรีนวลเคยได้ยินคำว่าพระมหากัจจายนะเถระ กับพระภิกษุผู้ยึดถือว่าตนเข้าใจธรรมแล้ว เคยได้ยินไหม มหากัจจายนะนี่ และอีกกรณีหนึ่งภิกษุผู้ได้ฌานแล้วสำคัญว่าตนเป็นพระอรหันต์อาตมาจะยกพระสูตรให้ฟัง กลุ่มที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเตือนเรื่องอัสมิมานะยังเหลืออยู่ คือ อาตมาจะยกเป็นเรื่องที่สะท้อนให้ฟัง มีภิกษุรูปหนึ่งผู้ได้ฌานแล้วสำคัญว่าตัวเองบรรลุในสมัยพระพุทธกาล มีพระภิกษุรูปหนึ่งเจริญสมถะจนได้ฌานจิตใจผ่องใส สงบเย็นเยือกเย็นสว่างจ้าแสงสว่างจ้า เวทนาเป็นสุขอันปาณีต ท่านจึงสำคัญว่าเราพ้นแล้วนะเราบรรลุแล้วนะอันนี้ถูกไหม อาตมาเคยพูดบ่อยๆใช่ไหมเมื่อเห็นแสงเมื่อเห็นความสงบจิตใจสะอาดผ่องใส ก็แอบไปอยู่ข้างๆนี่ไม่ใช่มานะหยาบแต่เป็นมานะในทางธรรม คือเอาความสงบมาเป็นตัวตน อันนี้เป็นมานะในทางธรรม เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบแล้วก็เตือนว่าภิกษุทั้งหลายฌานเป็นเพียง สังขารอันปรุงแต่ง สิ่งใดปรุงแต่งสิ่งนั้นไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ควรถือว่านี่เรานี่คือของของเรา ภิกษุนั้นจึงหันกลับมาพิจารณาแม้จิตที่ตั้งมั่นเป็นของเกิดดับแม้สุขในฌานก็เป็นเวทนาแม้ความรู้ว่าเราบรรลุก็ยังเป็น สังขารอยู่ เมื่อเห็นความจริงอสมิมานะจึง ขาดลงไปทันที แล้วก็บรรลุ อรหัตผลในที่สุด ถ้าอาตมาจะผูกกับเวทนา ผูกกับขันธ์ห้า ในหนึ่งอารมณ์ ขณะสำคัญตนว่าเราบรรลุมีเวทนา เกิดขึ้น สุขจากการได้ฌานใช่ไหมคนคนนี้พระองค์นี้ สำคัญจำความผ่องใส นี่สัญญา สังขาร ก็ปรุงความหมายว่านี่คือความหลุดพ้น ทุกวันนี้ก็เป็นเลย ง่ายมากเอาขันธ์ห้ามาตีเลย ใช่ไหมทุกวันนี้ เราก็ยังว่าเราเป็นผู้บรรลุ เรายังว่าครูบาอาจารย์เราเป็นพระอรหันต์ แต่ความจริงแล้วอริยะเขารู้โดยตนของเขาเองไม่ต้องไปตั้งชื่อให้ วิญญาณรับรู้อารมณ์นั้น ตรงชวนจิตเกิดความยึดว่ามันเบา ว่า เราเป็นแล้ว แต่เมื่อสติระลึกรู้เห็นว่าแม้ความสำคัญมั่นหมายมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มรรคจิตจึงตัดตรงนี้ อีกกรณีหนึ่งที่พระสารีบุตรกล่าวเรื่องอัสมิมานะแม้พระอนาคามียังละอัสมิมานะไม่หมด มีแต่พระอรหันต์ใช่ไหม เพราะยังมีความรู้สึกละเอียดว่าเป็นผู้รู้อยู่แต่เมื่อเจริญวิปัสสนาจนถึงที่สุดเห็นความดับ แล้วไม่เกิดมรรคญาณและผลญาณเกิดขึ้นเห็นขันธ์ห้าเป็นเพียงกระแส ไม่เหลือผู้รู้แยกจากสิ่งที่ถูกรู้ อัสมิมานะจึงดับสิ้น พระพุทธองค์ของเราทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมานะในโลกตัดได้ด้วยปัญญาเบื้องต้น แต่มานะในทางธรรมตัดได้ด้วยปัญญาที่ถึงที่สุด ผู้เห็นธรรมแล้วสำคัญว่าเราเห็นผู้นั้นยังไม่ได้พ้น ใช่ไหมประกาศตน ผู้เห็นธรรมโดยไม่มีผู้เห็นผู้นั้นจึงชื่อว่าข้ามไปแล้ว ข้ามได้ ถ้าจะเทียบมานะ ในพระอริยบุคคล ต้องแยกให้ชัดระหว่างสักกายทิฏฐิคือความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนอัสมิมานะคือความสำคัญว่าเราเป็นแล้ว สองอย่างนี้ไม่ได้เหมือนกันเลย อย่างแรกเป็นทิฏฐิอย่างหลังเป็นมานะอันละเอียด พระโสดาบันนี่ตัดความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนแต่ยังมีความรู้สึกว่าเป็น สิ่งที่ตัดแล้วสักกายทิฏฐิขาดเด็ดขาดไม่เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนอีกต่อไป แต่สิ่งที่ยังเหลืออัสมิมานะยังไม่ขาด ยังมีความรู้สึกละเอียดว่าเราอยู่ เราเป็นผู้ปฏิบัติ แต่ไม่หลงเชื่อว่าเป็นตัวตนแบบถาวร เปรียบเทียบเหมือนรู้ว่าเงาในกระจกนี้ ไม่มีเรา ไม่มีตัวเรา แต่ความรู้สึกว่าฉันกำลังส่องกระจกยังอยู่อยู่ อันนี้พระโสดาบัน สกทาคาถึงอนาคามีมานะเบาลง แต่ยังไม่สิ้น สองชั้นนี้ต่างกันที่กามราคะและปฏิฆะแต่มานะยังไม่ได้ขาดสะบั้นไป โดยเฉพาะอนาคามีจิตปาณีตมากกามราคะ โทสะสิ้นไป จึงเหลือมานะที่ละเอียดมากคือความรู้สึกว่า มีผู้รู้ธรรมอันสงบ ไม่มีอารมณ์หยาบแล้ว แต่ยังมีความรู้สึกบางเบาว่าเป็นผู้รู้ อยู่นั่นเอง ตรงกับสังโยชนะ เบื้องบนรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะแล้วก็อวิชชา มานะในชั้นนี้ไม่ใช่การยกตนเหนือใครแต่คือความเป็นผู้รู้ ของเขา ดีไหม นี่คือชีวิตของเขา ส่วนพระอรหันต์นี่อสมิมานะดับไปพระอรหันต์ไม่ได้ เพียงไม่เห็นว่ามีตัวตน แต่ไม่มีความรู้สึกว่า เราเป็น ขันธ์ทำงาน อยู่ปกติ จิต ยังรู้อารมณ์แต่ไม่มีผู้ยึดอยู่หลัง การรู้ ที่อาตมาเปรียบเทียบในวันนี้คือ ผู้รู้ ไม่ใช่เรารู้ว่าไม่มีเราแต่เป็นเพียงการรู้โดยไม่เกิดผู้รู้ แยกขึ้นมาให้เห็น นี่คืออัสมิมานะมันสิ้นไป ถ้าอาตมาเทียบในหนึ่งอารมณ์สมมุติมีเสียงเกิดขึ้นโสดาบันรู้ว่าเสียงไม่ใช่เรา แต่ยังมีความรู้สึกว่าเราได้ยินอยู่ ถ้าจะเปรียบระหว่างอนาคามีไม่มีความพอใจ คือไม่พอใจ แต่ยังมีความบางเบา ผู้รู้เสียงอยู่ อันนั้นมาเปรียบเทียบแค่เสียงนะ พระอรหันต์มีเพียงเสียงบวกวิญญาณไม่มีความหมายว่าเราได้ยินไม่มีผู้รู้ที่มันซ่อนอยู่ตรงนั้นแล้ว ใช่ไหม ถูกไหมไม่ชินวัน คือระหว่างชั้นปุถุชนโสดาบันอนาคามี แล้วก็อรหันต์ ปุถุชนนี่สักยทิฏฐิก็มีอยู่อัสมิมานะก็มีอยู่ลักษณะเห็นว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงพระโสดาบันสักยทิฏฐิขาดไปอัสมิมานะยังมี ไม่เห็นว่ามีตัวตนแต่ยังรู้สึกว่าเป็นอยู่นี่คือลักษณะของ พระโสดาบัน เห็นไหม อนาคามีนี่สักยทิฏฐิ ขาดไป อัสมิมานะเบาบางลง ลักษณะของเขาไม่มีอารมณ์หยาบเหลือเพียงเป็นผู้รู้ พระอรหันต์ขาดหมดเลยทั้งอัสมิมานะ สักกายทิฏฐิขาดลักษณะไม่มีแม้ความเป็นผู้รู้นี่คืออาตมา ย่อให้ฟังสรุปให้ฟังคือ พระพุทธองค์ของเราทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใดเห็นขันธ์ห้าว่าไม่ใช่ตน ผู้นั้นชื่อว่าเริ่มพ้นผู้ใดยังมีความหมายว่า เราเป็น ผู้ยังไม่มีภาระ แม้ เมื่อแม้ความเป็น จริงนั้นมันดับลงไป ภาระก็วางลงถูกไหม ผู้วางภาระ ย่อมไม่ต้องกลับมาอีก ถูกหรือเปล่า อาตมาจะพูดในเชิงอภิธรรมเวทนาอัสมิมานะอรหัตมรรคตัด อธิบายในหนึ่งมโนทวารที่เกิดขึ้นจริงในขณะเดียวกันคือ องค์ก่อนมรรคเกิดขึ้นเมื่ออารมณ์หนึ่งปรากฏเช่นสุขเวทนาอันละเอียดจากสมาธิผัสสะอารมณ์กระทบจิต ใช่ไหม อารมณ์กระทบจิตนะ เวทนาสุขหรืออทุกขสุขะเกิดขึ้นสัญญาเกิดหรือเปล่า สัญญานี่มันหมายความว่าสภาวะมันสงบสังขารมันก็ปรุงไปเรื่อยแล้วก็นี่เกิดความหมายละเอียดว่านี่คือความเป็นเรา หรืออย่างละเอียดมากก็คือผู้รู้ มีผู้รู้อยู่ ตรงนี้คืออสมิมานะ ไม่ใช่ความเห็นว่ามีตัวตนถาวรแต่เป็นความรู้ว่าเราเป็นทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในชวนะจิตฝ่ายโลกียะ ใช่ไหม จุดที่มันพลิกระหว่างวิปัสสนาญาณแก่กล้าเมื่อปัญญาเห็นชัดว่าเวทนาเกิดขึ้นแล้วดับไปความหมายว่าเราเป็น ก็เป็นแค่ อะไร ถ้าบอกว่าเราเป็นยังเป็นแค่ สังขาร ถูกไหม แม้ผู้รู้ก็เป็นเพียง จิตขณะหนึ่ง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความเข้าใจ ไม่ใช่ความคิดแต่เป็นการเห็นไตรลักษณ์ตรงต่อขันธ์ในขณะอรหัตมรรคหนึ่งขณะจิต ในมโนทวารวิถีจิตสุดท้ายก่อนผล หนึ่งภวังคจรณะ สองภวังคุปัจเจทา สามมโนทวารวชนะแล้วก็ภาวนาเจ็ดดีขึ้น ในชวนะทั้งเจ็ดนี้คืออรหัตมรรคจิต ขณะนั้นเกิดสิ่งต่อไปนี้พร้อมกัน เห็นขันธ์ห้าเป็นความจริง ไม่เกิดความหมายว่าเป็นเราตัดสัญโยชนะเบื้องต้นทั้งหมดรวมถึงอสมิมานะ นี่ไม่ใช่การกดเอาไว้ เขาไม่กดหรอกระดับนี้ แต่เป็นการถอนรากถอนโคนเพราะฉะนั้น ผลทันทีหลังจากมรรคคือถัดจากมรรคก็คือเกิด อรหัตผล จิต2 3ขณะ จิตรู้พระนิพพาน โดยไม่มีผู้รู้เข้ามาแทรก ไม่มีแล้ว มีแต่ผู้อยากเป็นผู้รู้อยากเป็นพระอริยะแต่อยากเป็นผู้รู้ ก็เลยสลัดไม่ขาดสักที ถ้าฟังแล้วเข้าใจดี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปแม้อารมณ์จะเกิดขึ้นโครงสร้างเวทนาเราเป็น จะไม่เชื่อมอีกต่อไป จะไม่เชื่อมอีกแล้ว เข้าใจไหมไม่ใช่น้อย เวทนายังเกิดแต่ไม่ก่อให้เกิดอัสมิมานะเกิดขึ้น อาตมาจะว่าผังของเวทนา เวทนาสัญญาหมายว่าเป็นเราอัสมิมานะคือสังขารละเอียดมันก็ไปหาวิปัสสนาญาณแทงตลอดอรหัตตมรรคตัดรากไม่เกิดเราเป็นอีกต่อไป เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ของเราทรงตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเวทนาเป็นของเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความหมายว่า เราเป็นก็เป็นของเกิดแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นยังมีผู้รู้ เราต้องไม่อยากเป็นผู้รู้นะ วางตัวเป็นพระอรหันต์เลยตั้งแต่วันนี้ต้นไป ใช่ไหมวางตัวเป็นผู้รู้ ผู้ใดเห็นความเกิดดับนั้นโดยชอบ ความเป็นย่อมสิ้นเมื่อความเป็นสิ้นแล้ว ผู้สิ้น ความเป็น ย่อมไม่ต้องเป็นอีกต่อไป เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นนี่อาตมาจึงบอกว่า ก็มีญาติโยมถามเหมือนกันนะ มานะในการพูดธรรมะมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อใดมันเป็นแบบไหน ธรรมะยังไม่ได้พ้นโลก เพราะยังมีเราอยู่เพราะฉะนั้นผู้แสดงธรรมจึงไม่กล่าว เช่นนี้ ถูกต้องไหม ไปหาที่ไหนดีเนาะ มีไหมเนาะผู้เป็นแบบนี้ คือการเอาชนะธรรมะมาเป็นเครื่องประดับตนไม่ใช่เครื่องละตนเอาธรรมะมาชนะตนเองไม่ชนะผู้อื่น ก็กลายเป็น ผู้ที่ยังไม่ละตน แต่ผู้ที่เอาธรรมะมากล่าว ธรรมะด้วยถ้อยคำอันไพเราะอ้างพระสูตรอ้างเจตสิกอ้างถึงวิถีจิต อ้างขันธ์ห้าแต่ในใจยังแอบกระซิบว่าเราเข้าใจมากกว่าเขานะ เห็นไหม เราเข้าใจมากกว่าเขาเราลึกกว่า เราเห็นเราถูกกว่า เข้าใจไหมดีไหม อนุโมทนากับเราทั้งหลายเพราะฉะนั้นธรรมะนั้นมันยังไม่ได้พ้นโลกเพราะเรายังมีเราอยู่ ยืนอยู่ตรงหน้าธรรมะตราบใดที่เรา พระพุทธองค์ของเราก็ไม่ได้เคยส่งให้เราสอนให้ยึดแต่ถ้าเราปฏิบัติรู้และเห็นแล้วก็ไม่ต้องไปประกาศตนไม่ต้องไปตั้งชื่อให้ครูบาอาจารย์ว่าครูบาอาจารย์เราเป็นอรหันต์นะอริยะนะ สุดท้ายมาครูบาอาจารย์ยังไม่รู้สึกตัวเลยว่าตัวเองเป็นอรหันต์ตอนไหน ตั้งชื่อให้ครูบาอาจารย์สุดท้ายมาก็จะต้องวางตัวได้ปะนี้ สุดท้ายแล้วใครเป็นอรหันต์ก็ยังไม่รู้ ลูกศิษย์ตั้งชื่อให้ว่าเป็นพระอรหันต์อ้าวอนุโมทนาเราทั้งหลาย ตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้เห็นรูปกับนามเท่านั้นจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ ไม่เห็นรูปผู้ไม่รู้รูปก็ไม่รู้นามผู้ไม่เห็นรูปเห็นนามก็ไม่เห็นขันธ์ห้าผู้ไม่เห็นขันธ์ห้าก็ไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทก็ไม่เห็นเหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์ผู้ไม่เห็นทุกข์และเหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์ก็ไม่มีอารมณ์ที่จะไปดับในนิโรธ ผู้ที่เห็นทุกข์เหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์ดับในนิโรธมรรคญาณและผลญาณเกิดขึ้น เป็นอริยบุคคล ตามกระบวนการที่พระพุทธองค์ของเราทรงสอนไว้ไม่มีแนวทางใดที่จะมาแทรกซึมมาทำลายแนวทางของพระพุทธองค์ของเราไว้เพราะฉะนั้นเราโชคดีเป็นผู้สละออกแล้วตั้งใจปฏิบัติตราบใดที่ยังมี ทางหลุดพ้นจากสังสารวัฏเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ของเรารีบเดินต่อไปเดินคีปอัพ และขอให้ทุกคนทุกท่าน จงรู้ได้เห็นอริยสัจทั้งสี่ตามความเป็นจริงในชีวิตนี้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด อิทังเมปุญญัง อาสวัคยัง วหังโหนตุ อิทังเมปุญญัง นิพพานะจะ ปัจจโยโหตุ มามาปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง อาเชมิ เตสัพเพ เมสะมังปุญญาภาคัง ลพันตุ สาธุ